คุณเคยเห็นผู้รักษาประตูระดับโลกย้ายทีมแค่ ห้า ล้านไหม อาร์เซนอลกำลังเดินเกมน่าสนใจอีกครั้งในตลาดนักเตะรอบนี้ เมื่อพวกเขาเปิดโต๊ะเจรจากับเชลซีเพื่อคว้าตัวเกปา อาริซาบาลากาในราคาเพียง ห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาที่ถูกเหลือเชื่อสำหรับผู้รักษาประตูที่เคยแพงที่สุดในโลก การตัดสินใจครั้งนี้ของอาร์เซนอลมาจากการที่พวกเขากำลังจะเสียเนโต้ตัวสำรองของดาบิดรายาที่จะหมดสัญญายืมตัวจากบอร์นมัธในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยเจ้าตัวแทบไม่มีโอกาสลงเล่นในซีซั่นที่ผ่านมา ในมุมของเชลซีพวกเขาก็พร้อมปล่อยตัวเกปาเช่นกัน หลังจากส่งเขาไปให้บอร์นมัธยืมใช้งานในฤดูกาลล่าสุดซึ่งเจ้าตัวก็เบียดเนโต้หลุดจากตำแหน่งตัวจริงอีกด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปเกป้าคือนายทวารที่เชลซีเคยทุ่มถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบแปด แต่เวลาผ่านไป ตอนนี้ค่าตัวเขากลับเหลือแค่ ห้า ล้าน ด้วยเหตุผลที่ทีมต้องการเดินหน้าใหม่ โดยเล็งไปที่ไมค์เมยองจากมิลาน โรมาโน่ยืนยันว่ามีการพูดคุยเบื้องต้นเกิดขึ้นแล้ว และอาร์เซนอลเองก็รับทราบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเรียบร้อย เหลือเพียงว่าเกป้าจะยอมรับบทบาทเป็นตัวสำรองของรายาหรือไม่ นี่คือดีลที่อาจไม่มีอะไรเสียหายสำหรับปืนใหญ่ เพราะพวกเขาจะได้ตัวสำรองระดับทีมชาติในราคาที่ถูกเกินคาด ขณะที่เชลซีก็ปลดภาระค่าเหนื่อยได้สบายใจ ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์ baanfootball